พี่น้องครับเมื่อรอมฎอนมาถึงลองเช็คหัวใจดูซิว่า หัวใจของเรานั้นมีความรู้สึกดีใจหรือเปล่า คนที่พร้อมที่จะรับเสบียงอันยิ่งใหญ่ ที่เป็นฮีโร่จริงๆครับ และเดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่ถูกระบุเจาะจงถึงเป้าหมายหลักของการที่เราอดในเรื่องของน้ำ อดในเรื่องของอาหารอดในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ในภาคกลางวัน ก็เพื่อที่จะเป็นสื่อที่จะทำให้เราเป็นคนที่มีการตักวาต่ออัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นพี่น้องครับมีคนหลายหลายคนและคนส่วนใหญ่ถือศีลอดแต่มีคนน้อยมากที่รู้ว่าถือศีลอดไปทำไม เพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนมุมินจะต้องมีความรู้สึกดีใจ จะต้องมีความรู้สึกที่จะ ให้เดือนรอมฎอนนั้นมาถึง เหมือนกับบรรดาชาวซะลาฟุสซอเลห์ในสมัยอดีตเขาขอดุอา นะครับ6 เดือนก่อนที่จะมาถึงรอมฎอนเขาขอดุอาแล้วเพื่อที่จะให้รอมฎอนมาถึงและให้มีชีวิตอยู่จนกระทั่งถึงเดือนรอมฎอน เพราะก่อนรอมฎอนกับในช่วงของรอมฎอนย่อมมีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงการปฏิบัติในเดือนชะบานกับการปฏิบัติในเดือนรอมฎอน ผลบุญที่อัลลอฮฺตะอาลาจะให้ไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้น จงแสวงหาครับความโปรดปราน ในช่วงของอีก1 สัปดาห์นะครับ จงเตรียมความพร้อมและสิ่งที่เราจะต้องเตรียมความพร้อมมากที่สุดก็คือเตรียมความพร้อมในเรื่องของหัวใจที่เป็นแหล่งที่ การตักวาของเราจะไปประทับอยู่ตรงนั้น และโดยเฉพาะสิ่งที่จะต้องเตรียมที่เป็นวัตถุ นั่นก็คือเรื่องของอัลกุรอาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึง ชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอาน จริงๆแล้ว อัลกุรอานถูกประทานลงมาเกือบทุกๆเดือนครับ บางที5 อายะห์7 อายะห์15 อายะห์บ้าง แต่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาในช่วงเริ่มต้นของการประทานอัลกุรอาน ก็คือในช่วงของเดือนรอมฎอน และมีคุณค่าความประเสริฐด้วยกับการที่เป็นเดือนที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานอัลกุรอานลงมาเพราะฉะนั้นหน้าที่หนึ่งภารกิจหนึ่งที่สำคัญที่สุดในช่วงของเดือนรอมฎอนนั่นก็คือการที่เราได้อ่านอัลกุรอานการที่เราได้ตัฟซีรอัลกุรอานการที่เราได้ตะดับบุรอัลกุรอานการที่เราได้ท่องจำอัลกุรอานการที่เราได้ ตับลีกปฏิบัติเผยแผ่ในเรื่องของอัลกุรอาน พระองค์ให้ภารกิจของเราอยู่สองอย่างที่ท่านนบีบอกว่าถ้าเรา ยึดมั่นกับสองอย่างนี้เราจะไม่เป็นคนที่หลงลืมประการแรกก็คือกิตาบุลลอฮ์ก็คือคัมภีร์อัลกุรอานและอันที่สองก็คือซุนนะห์ของท่านนบี ในขณะเดียวกันก่อนที่เราจะเข้าถึงเดือนรอมฎอนเราจะต้องเรียนรู้ว่าท่านนบีถือศีลอดยังไงการปฏิบัติของท่านนบีในช่วงของกินข้าวซะฮูรนบีปฏิบัติยังไงในช่วงภาคกลางวันนบีปฏิบัติยังไงในช่วงละศีลอดนบีปฏิบัติยังไงในช่วงของกิยามตะเราะเวห์นบีปฏิบัติยังไง ทั้งหมดนั้น เราพยายามที่จะเลียนแบบตามแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มากที่สุดในช่วงของ10สุดท้ายของเดือนรอมฎอนท่านนบีอิติกัฟยังไง รอมฎอนปีนี้จะต้องดีกว่าครับในรอมฎอนที่ผ่านมา พยายามเก็บตกรายละเอียดแบบฉบับของท่านนบีให้ได้มากที่สุด เพราะเดือนนี้เดือนรอมฎอนที่จะมาถึงเป็นเดือนแห่งการขัดเกลาในเรื่องของจิตวิญญาณ ท่านนบีก็ว่ากุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบี การละหมาด5เวลาการงานอีกเยอะแยะมากมายครับที่จะอภัยโทษบาปของเรา แต่ความประเสริฐที่อัลลอฮฺตะอาลาจะให้ ในขณะเดียวกันเราก็ มีอยู่สองการงานนะครับที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าให้อภัยโทษก็คือเรื่องของการถือศีลอดในภาคกลางวันและก็การกิยามในภาคกลางคืนละหมาดตะเราะเวห์มันซอมารอมฎอนอีมานันวะห์ติซาบันกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิวะมันกามารอมฎอนอีมานันวะห์ติซาบันกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิ จงให้ความสำคัญอย่างเต็มที่ และก็ให้เราคิดอยู่เสมอในเรื่องของการทำอามัลอิบาดะห์ก็คือรอมฎอนนี้คือรอมฎอนสุดท้ายของเรา เหมือนที่ท่านนบีสอนในเรื่องของการละหมาดว่าละหมาดนี้คือละหมาดสุดท้าย รอมฎอนนี้ก็เช่นเดียวกันคิดว่ารอมฎอนนี้เป็นรอมฎอนสุดท้ายและเราจะทำให้รอมฎอนปีนี้เป็นรอมฎอนที่อะห์ซันกว่ารอมฎอนที่ผ่านๆมา
فالشوق طال والقلب.